ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องมาท่งมาท่า มาไฮ่มานา มาฮั้วมาสวนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิม ที่เก่าเวลาเดิมครับ พาพี่พาน้องเข้ามาชมบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน บรรยากาศแบบลูกทุ่งคือเก่านี่แหละครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้าศาลาน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ 5 โมงกว่าสิ 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วครับ เริ่มสิค่ำแล้ว เลิกการเลิกงานมามื้อนี้ เครื่องตัดหญ้าพร้อมครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮาไปตัดหญ้าเนาะ ฝนตกลงมาหญ้าก็จั่งแม่นงามคัก อันเว้าพื้นหน้าบ้านนี่ก็ตัดไปแล้วหลายรอบเด้อพี่น้องนี่ สิได้ตัดอีกจักหน่อยอยู่ครับ เริ่มงอกเริ่มป่งอีกแล้วครับ หญ้าหน้าบ้านหน้าศาลาน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ก็ได้ ไปพี่น้องเฮาไปตัดหญ้าโซนทางป่ากล้วยพุ้นล่ะครับ หญ้าก็จั่งแม่นเกิดเร็วเนาะพี่น้อง กล้องอาจสิสั่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งก็ถือเครื่องตัดหญ้า สิไปหม่องสิไปตัดพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไก่ก็เอาอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับ อิ่มแล้ว เหลือบางส่วน มาต้องมาแต่ง ป่าบักนาวกับข้างเฮือนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ข้างศาลาน้อยเฮานี่ล่ะ มื้อเช้านี่ก็มาเก็บไปเพิ่น สองมื้อสามมื้อแล้วครับพี่น้อง มาเก็บบักนาวให้เพิ่น เพิ่นสั่ง ก็บ่หลายดอกครับ เทื่อละ 50 บาท เทื่อละ 100 พอได้ค่าฟืนค่าไฟเนาะพี่น้อง เป็นรายได้เสริม เพิ่นเอาประจำครับ เพิ่นก็สิสั่ง โทรมาสั่ง เฮาก็มาเก็บให้เพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดร้านอาหารตั๊วพี่น้อง เพิ่นก็สั่งนำประจำครับ ปลาก็เอาอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย หว่านเฮาก็แล้วว่าหั่นแหละครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สิไปตัดหญ้าเนาะ โอ้ ยอดผักชะอมก็ได้พี่น้องเอ้ย กินบ่ทันครับ แฮงตัดแฮงแตกเนาะพี่น้องเนี่ย ยอดผักขา ผักชะอมของเขาอ่อนๆ กำลังอ่อนๆ พอดีครับพี่น้องเอ้ย เก็บไปวางบ่โดนเด้อครับนี่ เกิดยอดอีกแล้ว กินบ่ทันครับพี่น้อง ปลูกไว้สามสี่ต้นนี่ก็สนุกกินแล้วครับ ผักชะอม โอ้ เอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดชะอมไข่เจียวนี่ก็ โอ้ ได้การอยู่ครับ ไปลวกกินกับป่น ลวกกินกับซุปบักเขือ ซุปหน่อไม้ได้หมดล่ะครับพี่น้อง โอ้ สาปลาก็ได้ หว่านอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งไก่ทั้งปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่ภารกิจอีกอย่างหนึ่งคือตัดหญ้าครับ มีเวลาอยู่หน่อยหนึ่งครับ หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วก็ ออกมาฮั้วมาสวน มาหาตัดหญ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ตัดไปก็กำลังป่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นมาอีกหญ้าก็ได้ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ สวนน้อยๆ ของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ฮกไปด้วยต้นไม้เนาะ คนมักปลูกก็จังซี่แหละครับพี่น้อง หญ้าตัดไปแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวก็ตัดมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากครับ เป็นการออกกำลังกายไปนำอีกส่วนหนึ่ง โอ้ ปลาหยังล่ะคือบอนใหญ่แท้พี่น้อง ปลาช่อนบ่ ลอยเข้ามาก็หลายอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ ปลาค่อก็ได้ มาโดยธรรมชาติได้ บ่ได้ปล่อยครับ ทั้งปลานิล ทั้งปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาช่อน ปลาค่อ เข้ามาเองครับพี่น้อง ไอ้พวกปลาดุกกับปลาค่อ ปลาช่อนเฮาเนี่ย เป็นธรรมชาติเขาเนาะพี่น้องเนี่ย เลี้ยงไว้ซะละครับ หลังปีใหม่พุ้นละ จังสิได้มาจับ พาพี่พาน้องเข้ามา ตัดหญ้าตัดยู ฮกคักครับพี่น้องเอ้ย สวนวิถีชีวิตพอเพียงนี่ก็ อันนี้ก็ตัดไปเมื่อวานนี่ก็ได้เติบหนึ่งครับ ป่ากล้วยนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เครื่องตัดหญ้านี่ก็หนักเติบครับ เมื่อวานนี่ก็ตัดได้เติบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็บักนาว ทั้งกล้วยทั้งบักนาว บ่ทันได้แปลนปานใดครับ บ่ทันได้เล็มเขาอยู่ ป่ากล้วย ฮกหลายก็กล้วยก็บ่ขึ้นเนาะพี่น้อง หญ้าสุดยอดเลยหญ้านี่ครับ ปลูกไว้ซะแล้วครับพี่น้อง จังซี่แหละครับ ต้นกล้วยก็ได้ ตัดเมื่อวานนี่ครับ ก็ได้เติบหนึ่ง พอได้แปลนหูแปลนตา พอได้ให้กล้วยเขาได้ขึ้นเนาะ เหลือบ่หลายครับพี่น้องเนี่ย เหลืออยู่หย่อมหนึ่งครับ หย่อมบ่ใหญ่หรอกครับเนี่ย ยกเดียวก็คือสิแล้วล่ะครับพี่น้องเนี่ย เหลือบ่หลายครับ วิถีชีวิตพอเพียง เลิกการเลิกงานก็แวบออกมา ตัดเล่นไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปเนาะ พอได้ให้ต้นกล้วยเขาสิได้ใหญ่ครับ เออ บักนาวก็ได้ บ่ทันมาเก็บทางพี้อยู่ หล่นก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ตัดเทิงๆ นี่ครับ ไปถืกต้นบักนาว ง่าเขาอยู่ล่างๆ นี่แหละครับ เครื่องตัดหญ้าเขาก็สอยไปนำ ดกดีอยู่ครับ บักนาวก็ได้การอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เอาไว้แต่เสริมรายได้ เอาไว้แต่ขาย เอาไว้แต่แจกพี่แจกน้องเฮา ซื้อหนึ่งแถม 10 คือเพิ่นว่านั่นแหละครับ บ่ได้ซีเรียสนำเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ ปลูกไว้ก็บ่อึดอยู่อึดกินจั่งว่านั่นแหละครับ อันนี้เมื่อวานนี่มาตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าไปถืกกิ่งเขา หล่นไปอยู่เติบหนึ่ง พาแล้วเก็บอยู่พี่น้อง มื้ออื่นพุ้นละเพิ่นสั่งจั่งซี้ แวบเข้ามาเก็บให้เพิ่นครับ มีลูกค้าประจำเพิ่น เพิ่นสั่งตั๊วครับ เพิ่นเฮ็ดร้านอาหาร พวกยำพวกหยังทั้งหลายนั่นแหละครับ พวกตำถาดตำหยัง เพิ่นก็มาเอาประจำครับ ก็วิถีชีวิตพอเพียงนี่ก็ได้เก็บให้เพิ่นครับ ป่ากล้วยน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะ โอ้ย เลยป่ากล้วยลงไปทางพุ้นพี่น้องพุ้น เห็นแต่ยอดมันพุ้นกะ อันนั้นป่าไผ่ครับ ปลูกไม้ไผ่หวานกับไผ่กิมซุงไว้ ไผ่ตงเลี้ยงนำส่วนหนึ่งครับ เอาไว้แต่กินหน่อเนาะ เอาไว้แต่ใช้ประโยชน์ลำเขานี่แหละครับ ป่ากล้วยบ่ค่อยงามดอกพี่น้องเอ้ย มันหกคักโพด วิถีชีวิตพอเพียงคนเดียวเนี่ยก็เอาบ่ไหวคือกัน มีโอกาสก็จั่งเลิกการเลิกงานจั่งได้ออกมาตัดหญ้าตัดยูเขา กล้วยอีอองครับ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเนาะ ปลูกไว้พอได้ใช้ใบ พอได้กินหน่วยเขาครับ เป็นจักหวี เกิดจักหวี จักเครือกะบ่เป็นหยังครับ ปลูกไว้ ขอแต่ให้มีไว้ครับ บักนาวก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย บักนาวแป้น ปลูกไว้ข้างฮั้วข้างสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นสวนบักนาวอีก ปลูกลงท่อไว้อยู่ข้างสระ อีกฝั่งหนึ่งกับศาลาน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงครับ หน่วยกะดกดีอยู่พี่น้องเอ้ย งากองพุ้นล่ะครับ ทางพุ้นก็เต็มอยู่ครับ บักนาวก็ได้ ปลูกไว้ก็บ่อึดอยู่อึดกินคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะครับ ปลูกไว้บ่อึดบ่อยาก มันบ่อึดมันก็เลยบ่อยากไหมครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขายได้ครับ ลูกค้าเพิ่นก็สิไปวางขายหน้าร้านแหน่ ลูกค้าเพิ่นสั่งแหน่ เฮาก็เก็บให้เพิ่นครับ โอ้ โลนเติบหนึ่งนี่ เมื่อวานนี่ถืกเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย โลนเติบหนึ่งอยู่ บ่เป็นหยังครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดเขาเมื่อวานนี่แหละครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นา แปนจักหน่อยเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ มีโอกาสก็ตัดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ผู้เดียวบางเทื่อก็มีโอกาสมีเวลาอีหลีจั่งออกมาตัดครับ ภารกิจหลายอย่างเนาะ วิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ เห็นบรรยากาศมันงามๆ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ ป่ากล้วย เฮาก็ได้มีโอกาสมาตัดหญ้า ป่ากล้วยบ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ปลูกไว้ถ้าใช้ประโยชน์เนาะ วิถีชีวิตพอเพียง เห็นบรรยากาศงามๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ